อโรคยาปรมาลาภา ความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าว คณะมิตรสัมพันธ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์เสนอ ละครสั้นมัจจุราชที่มองบ่เห็นตัว สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน พบกับชาวคณะมิตรสัมพันธ์ ในละครสั้นมัจจุราชที่มองไม่เห็นตัวอีกเช่นเคยนะครับ รายการนี้จะนำเสนอเรื่องราวใกล้ตัวที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจ เพื่อให้ทุกคนได้ประพฤติปฏิบัติใช้ชีวิตประจำวันด้วยความไม่ประมาท เพราะความประมาทนั้นเป็นหนทางนำไปสู่ความตายได้ครับ หากท่านผู้ฟังมีเรื่องราวที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ เป็นข้อคิดเตือนใจแก่ผู้ฟังทั่วไป อย่าลืมส่งเรื่องราวของท่านเข้ามาที่คณะมิตรสัมพันธ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ถนนกสิกรทุ่งสร้าง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์ สี่ศูนย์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  นะครับ
ละครสั้นมัจจุราชที่มองบ่เห็นโตจากบทประพันธ์ของเพชรรัตน์ วังระหา มื้อนี้เสนอตอน ข่าวดี อู้ย พู้นน่ะพู้นน่ะ ทิดแหล่ปลัด ยิ้มเป๋ยยิ้มเป้ยตั้งแต่ได้ข่าวดี วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้สิมีการผ่อนคลายปรับหลักเกณฑ์การเปิดสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะอยู่ในพื้นที่สีฟ้าแล้วก็สีเขียว มีการปรับหลักเกณฑ์การเดินทางเข้าประเทศไทยของคนไทยคนต่างชาติ การปรับพื้นที่สถานการณ์ใหม่ เบ้ย เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นดูกะดีกะตาปานว่าผู้บ่าวส่ำน้อยน้อ คือสิตื่นเต้นดีใจกันคักแท้น้อ
โอ้ ย ข่าวดี ข่าวดีอีหลี แต่ว่าก็ โอ้ย คุณหมอก็เว้าไปเนาะ ผมก็บ่แม่นว่านักกินนักเที่ยวปานนั้นเด
เอากะจักแหล้วผู้เคยมักผู้เคยมีประวัติ
อ อันซุมข่าวดีก็สิแม่นซุมมักกินมักเที่ยวพู้นล่ะ แต่ว่าข่าวมันก็ดีอีหลีล่ะ ข่าวดีคักคัก
อืมใช่
เออ เนาะ
ดีดีญ้อนอิหยังเอา
ครับ ใช่ครับ
ดีญ้อนเศรษฐกิจสิได้เดินหน้าต่อไปแม่นบ่
เอ้า แม่นครับ เปิดขนาดนั้นเนาะ
อืม
โอ้ย ก็สิได้ไป คนไปก็สิได้ไปเที่ยวเอาเงินไปใช้ไปสอยซั้นตั่วอดกลั้นมาโดนเนาะคนเราก็ได้ก็อยากม่วนอยากเที่ยวเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวดีคักๆเดะนี่เออ
อือๆๆ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าผมนี่โอ๊ยบ่ได้มีเงินคักปานนั้นดอกคุณหมอแต่ว่าคุณปลัดนั่นบ่แน่
อืม
อันทิดแลนี่โดน ๆ แม่นบ่
แม่นครับ
โดน ๆไป แม่นบ่
แม่นครับโดนๆไปเทื่อแต่ว่าคุณแต่ว่าคุณปลัดนี่เห็นแต่รถแวบเห็นแต่หลังไวๆคือสิแม่นไปเกือบซุมื้อละมั้งแม่น
อือๆ <laughs>
โอ้
บ่คุณปลัดนี่
ผมแค่ขับผ่านอย่างเดียวครับ โอ๊ย ผมก็ไม่ได้ชอบกินชอบเที่ยวอะไรขนาดนั้นครับแค่
พู้นน่ะพู้นน่ะ แต่ละคน
เออ นิด ๆ หน่อย ๆ แวะ ๆ ไปกินน้ำกินข้าวฟังเพลงบางทีเท่านั้นเองครับ ทิดแหล่ครับคุณหมอครับ บางทีก็ไปพบปะสังสรรค์ไปคุยธุระกับเพื่อน ๆ บ้างนาน ๆทีครับ
โอ๊ยปลัดกับทิดแหล่เป็นตาธุระหลายเนาะ
ทิดแหล่ครับคุณหมอครับ
ไปคุยธุระคุยงานแม่นบ่หั้นน่ะ
คือแม่นครับบางเที่ยเราก็ต้องเข้าใจแหน่พวกเด็กเสิร์ฟเด็กหยังเขาเจ้าบ่มีหมู่มีพวกก็สิ
อาใช่
โอ้ ๆเนาะย้าน
เหงานะก็สิ
ครับๆ
น้องน้องเหงา
เป็นหมู่คุยเขา
อืม <laughs>
<laughs> ไปเป็นหมู่คุยเขา
มาสร้างมีเหตุผลเอากะด้อกะเดี้ยแท้ รึ เทิงปลัดเทิงทิดแหล่ เหตุผลเป็นตาฟังอีหลีเนาะ พู้นน่ะ แต่ละคนออกตัวเบรกไหม้ เหยียบเบรกเอี๊ยด ผ้าเบรกไหม้ขาดหมดแล้ว ปฏิเสธกันเป็นพัลวัน
<chuckles>
หมอก็
อืม
เว้าอำไปจั่งซั้นล่ะ เบิ่งทรงมื้อแต่ละคนพู้นน่ะ มีแต่ผู้เรียบร้อย ถือศีลเข้าวัดอยู่ทุกมื้อเนาะบ่แม่นนักกินนักเที่ยวเนาะ
ใช่ครับ ๆ
แต่ละคนเนาะ
แม
อืม ใช่ค่รับ
ขับ
นครับ
เห็น
รถผ่านซื่อซื่อแม่นบ่ อั่น รู้ว่าเขาเจ้ามีอิหยัง ร้านใดเป็นจั่งใดแหน
ใช่ครั่บ มีเด็กเสิร์ฟ สามสี่ คนนั้น ร้านนั้นไม่ค่อย
แม่น
อืม
มี
ครับ
คน
เก้าอี้ก็
อืม
เท่าไร
เก้าอี้เบาะนั่งสบายดีก็หมู่เล่าให้ฟังแม่นบ่บ่ได้ไป
เออ
แม่นครับ
ใช่ครับ
เอง
ๆ ผม
สี่ห้าร้านนี่บ่เคยเข้าจักเทื่อ <laughs>
เออ ผมคนธรรมะธัมโมสวดมนต์ไหว้พระครับ
เออ
สวดมนต์ไหว้พระ
ขับรถผ่านซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้อื้อฮือขับรถผ่านนี่แป๊บๆเออคุณหมอโอ๊ยช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีเนาะก็สิไปดู๋ๆไปนั่นมันก็บ่แม่นเด้บ่ค่อยมีเงินเว้าง่ายๆคือว่าอั่นเงินทองอยู่ในกระเป๋านี่รู้สึกว่ามันสิเข้าขั้นลำบากพู้นเดะ
โอ๊ย เนาะ
เออ ใช่ครับๆ
<laughs> มันบ่มีเงินเนาะ
อืมนี่ก็
อือๆๆ ๆ
อืม
ถือว่าค่อยยังชั่วหน่อยแล้วนะครับ ที่ตอนนี้มีการผ่อนคลายมาตรการต่าง ๆ นี้ พอขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ไปได้ด้วยดีอะนะครับ โดยเฉพาะการ
อืม ๆ
เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวครับ จะได้นำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยด้วย เพราะว่ารายได้จากการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นรายได้หลัก รายได้สำคัญของเราเลยนะ ที่
แม่นค่ะ
ที่จะมาช่วยกัน อ่า เรียกว่าอะไรอะ ทำให้ประเทศของเราอะมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจอะนะครับอืม
แม่นมีเงินมีทองเข้ามาในประเทศหั้นล่ะคุณปลัด
อืม
ใช่ ใช่ ๆ ๆ ๆพอโควิดมารายได้ท่องเที่ยวหดไปเยอะเลยนะที่แหล่คุณหมอ
อือๆ ๆ แม่น เห็นบ่เอาอั่น
แม่นครับ
เมืองท่องเที่ยวเห็นบ่ ภู ภูเก็ต กระบี่ อิหยัง แต่ก่อนบู๊ย
ใช่ครับใช่
คนหลาย ผู้ใดอ้าปากขึ้นก็อยากไปแต่ภูเก็ต
อืม
อยากไปแต่ภูเก็ตแม่นบ่
อืมจริงครับ ขนาดคนใต้ยังชอบไปเลยครับ
แม่นครับ
เออ
ภูเก็ตน่ะ
บัดนี้จั่งใด
อืม
เหลียวเห็นหน้าเห็นตาคนไทบ้านเราอยู่เต็มบ้านไปหมด ญ้อนว่าบ่มีงานเฮ็ดอยู่ภูเก็ตเลยได้กลับมาอยู่บ้าน
อืม
ซั้นเดะเดี๋ยวนี้เออ
อืม
เศรษฐกิจก็เลยบ่ดี เพราะว่ารายได้หลักภาคการท่องเที่ยวมันหายไปนี่เอง บาดนี้เนาะ มีการผ่อนคลายมาตรการปรับหลักเกณฑ์เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่เพิ่นสนใจสิมาเที่ยวในบ้านเราในเมืองเรานี่ล่ะ ให้เดินทางเข้ามานี่ได้สะดวกสบายง่ายขึ้นว่าซั่นเถาะ แต่ว่าก็ต้องควบคู่ไปพร้อมกับมาตรการความปลอดภัยเดะคุณปลัดทิดแหล่แม่นบ่ล่ะ
อืมจริงครับจริงครับ
ฮ้วย มีการปรับมาตรการอิหยังอะครับคุณหมอ ผมคือบ่ได้ฟังข่าวน่ะ ตกข่าวเดะเนี่ย บ่ได้ตามข่าวพอปานใดเดะเดี๋ยวนี้
บู๊ยฟังอยู่ข่าวอันเดียวคือผับบาร์คาราโอเกะเปิดเนาะ
แม่นนั่นล่ะหูนี่สั่นเที่ยวรออยู่ท่าอันเดียวนี่ล่ะก็ยังว่า
พู้นน่ะเทิงเว้าเทิงขาเต้นยอกๆแยกๆๆๆซ้อมส
โอ๊ยเนาะ
คอหุ้งคอแห้ง
เต็ปไว้ซั้นติเดี๋ยวเนี้ย
อืมบ่ได้ออกสเต็ปมาโดนเติบแล้วเดะเนี่ย
คือจั่งซี้เพิ่นมีการปรับมาตรการการเข้าประเทศ Thailand Pass Thailand ก็ประเทศไทย Pass ก็คือผ่านแม่นบ่ผ่านเข้ามาในประเทศไทยเราแม่นบ่
โอ้ โอ้
จากแต่ก่อนนี่เนาะ
ตรงตรงเลยตั่วหนิ
เออ จากแต่ก่อนทุกคนบ่ว่าสิเป็นคนไทย เออ เป็นคนต่างชาติ ที่เพิ่นสิเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนี่ต้องมีการลงทะเบียน Thailand Pass ก่อนทุกคนเดะ
อืม
บ่ว่าสิเป็นคนไทยหรือว่าสิเป็นเขย สิเป็นเมีย สิเป็นหยังว่าซั่นเถาะ เออหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ
ครับ
ทุกคนว่าซั่นเถาะต้องลงทะเบียน Thailand Pass แต่บาดนี้เพิ่นปรับใหม่
อืม
ให้ลงทะเบียนเฉพาะคนต่างชาติ คนสิเดินทางชาวต่างชาติ ส่วนที่เป็นคนไทยจั่งซี้
อืม
คือจั่งหมอสมมุติว่าหมอไปได้ผัวฝรั่ง หมอก็บ่ต้องลงทะเบียนเดะ เพราะว่าหมอเป็นคนไทย
อื
อ๋
เออ บ่
ม
อ
ต้องลงทะเบียน ให้แต่ผัวหั้นล่ะลงทะเบียน แล้วก็ปรับรูปแบบ
อืม
Thailand Pass นี่ให้มันสะดวกขึ้น สะดวกจั่งใด
อืม
อืม
ว่าติ ปรับรูปแบบให้เหลือเฉพาะข้อมูลที่จำเป็น บ่ว่าสิเป็นเรื่องของวัคซีน
อืม
การตรวจโควิด การประกันสุขภาพ แล้วก็เรื่องของพาสปอร์ต
โอ
เออ
้
ก็เป็นการออก
อืม
คิว อาร์ Code ให้สแกนได้ทันทีซั้นเดะ คือลงทะเบียนแล้วปั๊บนี่
อ๋อครับๆ
สามารถสิมี คิว อาร์ Code ให้สแกนได้เลย บ่ต้องไปท่า เออ ท่ามื้อสองมื้อก่อนเด้อ ท่าอนุมัติก่อน อันนี้บ่ต้องท่าแล้ว
อื
ลงทะเบียนแล้วปั๊บ
อืม
ม
คิว อาร์ Code ออกปุ๊บ สแกนได้เลย เออ แล้วก็เรื่องของประกันสุขภาพต่างชาติเนาะ เพิ่นก็คงไว้อยู่หมื่นเหรียญสหรัฐส่ำเก่าหั้นล่ะเออ
โอ
ก็บ่หนักเกิ้นไปของฝรั่งเดะ หมื่นเหรียญนี่
อืม
เออ
ครับ ๆ
แล้วก็ให้สายการบินนี่เพิ่นตรวจสอบเอกสารต่างชาติที่ปรากฏตามหน้า คิว อาร์ Code ที่ออกนี่ล่ะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของวัคซีน อันนี้ก็ตามกฎการบินอยู่แล้วเนาะ ความ อั่น ความปลอดภัยด้านสุขภาพเนาะ
ครับ
แล้วก็ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ คือว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ นี่ล่ะ
อืม
การออก boarding pass boarding pass หรือว่าใบผ่านแดน
อืมโอ
อ๋อ ครั้บ
เออ
ๆ ๆ
บัดยามเดินทางมาฮอดประเทศไทยเนาะ ก็มีการตรวจสอบการลงระบบคัดกรองเข้าประเทศตามธรรมเนียมปฏิบัตินั่นล่ะ
อื
อ๋อครับ
อืม เพิ่นปรับให้สะดวกให้ง่ายขึ้นว่าซั่นเถาะ
เอ
อืม
อืม ก็ดีนะครับดีครับ
อดี ๆ ๆข่าวดีอีหลีเนาะ นี่เนาะ
แม่
อืม
น
แล้ว แล้วเรื่องของการรับวัคซีนน่ะครับคุณหมอครับ คนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนี่จะเข้ามาได้ไหมครับคุณหมอครับ?
เข้ามาได้ค่ะ เข้ามาได้
อื
บ่ว่าสิฉีดแล้วหรือว่ายังบ่ทันได้ฉีด
ม
คันสิถามว่า
อืม
ฮ้าย บ่ฉีดสิเข้ามาได้ คนไทยสิปลอดภัย ปลอดภัยอยู่ บ่แม่นว่าบ่ฉีดแล้วไปหั้นไปนี่ได้แม่นบ่ คนที่บ่ทันได้รับวัคซีนหรือว่าฉีดแล้วแต่ว่าทันได้ครบเกณฑ์ก็สามารถสิเดินทางเข้ามาได้
อืม
บ่มีการกักตัว บ่ได้ บ่ต้องไปกักตัวว่าซั่นเถาะ แต่ว่าต้องแสดงผลการตรวจ
อืมครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์ คือตรวจแบบละเอียดว่าซั่นเถาะ
โอ
อ๋
หรือว่า
้
อ
ตรวจ อั่น เอ ที เค ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง เพราะว่ามันสิมีผลครอบคลุมอยู่ ถ้าเพิ่นเป็นบ่เป็นก็สิได้รู้แม่นบ่ล่ะ
อืมครับ
เออ แล้วถ้าหากว่าบ่มีผลการตรวจก่อนเดินทาง สิมาได้บ่ ก็มาได้ เพราะว่า
อืม
มาก็สามารถสิรับการตรวจได้ พอเดินทางมาฮอดประเทศไทยเราคือกัน มาตรวจอยู่ในประเทศเราก็ได้
โอ
เอ้ อ อยู่หม้องด่าน
อืมครับ
ฟัง
ตรวจหั้นล่ะ
ๆๆ
ฟังเบิ่งแล้วนี่เนาะ เออ ข่าวดีอีหลีเดะเนาะ
แม
อืม จริงครับ
เออมัน
่น
จริงครับ
สะดวกสบายรวดเร็วอีหลีเนาะคุณหมอเนาะ โอ้
แม่นค่ะ
นี่แหล้ว เพราะว่า แล้วหลาย ๆ คนแต่ก่อนเนาะ สั่วสิเข้าประเทศได้นี่ โอ๊ย
แม่น
ยากซาเนาะ เออ บางคนก็ ฮ้วย ว่าตั้งใจว่าสิมาเที่ยวก็บ่กล้ามาแล้ว จักว่าระเบียบอิหยังแหน่
เออ
สั่วสิเข้าประเทศได้
ขั้นตอนอันนั้นอันนี้แม่นบ่
แม่น
บาดนี้ก็ไปปรับลด๊ขั้นตอนกฎเกณฑ์
เอ ยบัดนี้ก็ปรับลดขั้นตอนลงมานี่ คนก็สิมาเที่ยวหลายตั่วบาดนี้
อืม
ใช่เลยครับ
โอ้ เพราะว่าเมืองไทยนี่ก็สิเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ เออหม้อง
แม่น
หม้องเที่ยวนี่มันก็ โอ้ เว้าง่ายง่ายมันหลายอีหลีเดะเมืองท่องเที่ยวใน
แม่น
อืมใช่ครับ
ประเทศไทยนี่ บ่ว่าคันเป็นธรรมชาติก็พวกภูเขา พวกทะเล พวกน้ำตกเนาะ เออ คันสิเป็นพวก อั่น เกี่ยวกับโบราณคดีก็ โอ๊ย วัดวาอารามนี่
งามงามหลายเอาเอาเฉพาะอยู่กรุงเทพเอา
หลายคักหลายแหน่มีแต่หม้องงามงามเนาะ
ไปเที่ยววัดพระแก้วนี่ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วแม่นบ่ทิดแห่ล่
แม น
อืมใช่ครับใช่
งามคักงามแน่อีหลี เออ
อืม จริงด้วยนะครับ ทิดแหล่ครับ คุณหมอครับ ผมว่านะครับ ศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราอะ ไม่แพ้ประเทศไหน ๆ เลยนะครับคุณหมอครับ
แม่น
มันก็จะมาติดตรงที่ว่ามีช่วงโควิดระบาดนี่แหละครับ ทำให้ต้องติด ๆ ขัด ๆ กันไปหมดเลย แล้วก็ต้องปิดประเทศด้วยนะครับ หรือหยุดการเดินทางการท่องเที่ยวเพื่อควบคุมโรค เลยทำให้กระทบกับระบบเศรษฐกิจที่มันผ่านมา โอ้โฮ ตั้ง สาม ปีนะ
แม่น
คนรู้เรื่องโรคมากขึ้น ก็ได้รับวัคซีนมากขึ้น เศรษฐกิจก็ต้องได้รับการฟื้นฟูไปด้วยอะนะครับ
อืม
ประเทศก็จะได้ฟื้นกลับมากันน่ะนะครับทิดแหล่ครับ
แม่นค่ะ
คุณหมอครับ
อืมแม่นครับ
แม่น
แม่น ๆ ๆ
มาตรการผ่อนคลายต่างต่าง ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มทยอยผ่อนคลายกันออกมาเนาะเพื่อให้เศรษฐกิจเรามันเดินหน้าต่อไปได้
อื ม ใช่ครับ
ตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าในประเทศเราแนวโน้มก็คลี่คลายขึ้นเดะ
ๆ อื
ลดลงเดะ
อืม
เฮ็ดให้มีนัก
ม
แม่น
ท่องเที่ยวตอนนี้เพิ่นก็วางใจสามารถสิเดินทางเข้ามาเที่ยวในไทยเราหลายขึ้น เฮ็ดให้มีรายได้เข้ามาหลายขึ้นพร้อมเดะคุณ
อื
อืม
ปลัดทิดแหล่
มครับ ๆ
แม่นอยู่ผมว่านี่ คือคุ อั่น คุณหมอว่าน่ะ แต่ว่าก็ภาครัฐก็ต้องฟ้าวเนาะ ฟ้าวดำเนินการปรับหลักเกณฑ์ต่างๆ
แม่น
เงื่อนไขต่างๆ เพื่อสิหยังว่าติ เพื่อสิให้มันกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นการลงทุนในประเทศแม่นบ่ล่ะ
อืม
อืม
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
เออในเมื่อว่าหลักเกณฑ์ต่างๆมันง่ายขึ้น
แม่น
มันก็สิง่ายขึ้นซุอย่างซุแนวนั่นตั่วเนาะ คันแม่นแนวมันใดมันง่ายแม่น
มันก็จูงใจก็เอื้อให้คนอยากมาอยากมาลงทุนเดะบาดนี้แม่นบ่ล่ะอืม
เออ แม่น แม่นก็เพื่อให้นี่แหละคนเรามาจับจ่ายใช้สอย บางคนก็มาเที่ยวแม่นบ่ล่ะ มาเที่ยวมาลงทุนเพิ่มหลายขึ้น
ใช่ครับ ๆ
เศรษฐกิจมันก็สิไปซั้นตั่วเนาะแม่นบ่ล่ะ ก็สิเกิดผลดีกับบ่ว่าสิเป็นไผแหน่
แม่น
ทั้งผู้ค้าผู้ขายรายเล็กรายน้อยก็สิได้รับประโยชน์หมดตั่วเนาะ ประชาชนเราในประเทศแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นนี่ได้ยิน
เอ
จริงครับจริง
ข่าวว่าอั่นไทพี่น้องครูบีนี่เดะ
อเนาะ
เพิ่นเกษียณ บัดทีนี้เพิ่นเป็นคน อั่น ฐานะดีว่าซั่นเถาะ เข้าขั้น
อืม
อืมครับ
เศรษฐี
โอ
เออ เพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นอยากมาอยู่เมืองไทยโดนโดน
้
เพิ่นมา
นั่น
อืม
ก็คิดเบิ่งว่าเพิ่นสิใช้จ่ายปานใด คนฐานะดีเพิ่นก็ต้องใช้จ่ายหลายแม่นบ่ล่ะ
แม
เออ
อืมจริงครับ
่น
จริงครับ
นี่แหล้ว นี่แหล้ว ก็เงินเข้าประเทศเราหลายจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวสิได้ถามข่าวครูบีอยู่ดอก ไทพี่น้องเศรษฐีเพิ่นสิมาเที่ยวเมืองไทยนี่
เออ คนฐานะดีมาเที่ยวประเทศไทยก็สิกินแต่ก๋วยเตี๋ยวก็สิบ่แม่นเดะเนาะ
เออ โอ๊ยก็สิบ่แม่นดอก
เออก็สิกินข้าวแต่ราดแกงนั่นมันบ่แม่นเดะเนาะ
<chuckles>
ก็สิซื้อแนวใดแซ่บแซ่บก็สิ
อืมจริงครับ ๆ
จั่งว่า
ซื้อกินเทื่อละ โอ๊ย คาบหนึ่งก็สิหลายบาทเนาะ
แม่นแม่น นี่ล่ะกระตุ้นเศรษฐกิจกันแนวนี้ล่ะคุณปลัดที่แหละ ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังละครสั้นมัจจุราชที่มองไม่เห็นตัว จากชาวคณะมิตรสัมพันธ์อยู่นะคะ หากท่านมีข้อเสนอแนะและคำติชมรายการโปรดส่งมาที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ถนนกสิกรทุ่งสร้าง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์ สี่ศูนย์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  และต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟัง ละครสั้นมัจจุราชที่มองไม่เห็นตัวของเราต่อไปได้เลยค่ะ
ครูบี ครูบี ว่าจั่งใดล่ะจ้า ตื่นเต้นบ่นี่ ญาติอยู่เมืองนอกเพิ่นสิมาเมืองไทยแล้วนี่
อืม ป้านงเอย เทิงดีใจเทิงตื่นเต้นหลายๆเลยค่ะป้านง
ติ
อืม เพราะว่าอันเพิ่นมาเทื่อนี้นั้นสิมาอยู่โดนแล้วเด้บัดเนี่ย อืม
บ่อืม
มาดูยาวๆเลย บีสิบอกให้เนาะ ให้สมกับเพิ่นนั้นบ่ได้มาอยู่หลายปีจ้ะป้านง
อื้อ
และที่สำคัญนั้นเพิ่นมีการปรับหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขนำเด้
ติ
เออ แม่น ตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุน เพิ่นนั้นเป็นการอันดึงดูดชาวต่างชาติเด้ป้านง
อื
ที่มีศักยภาพสูงนั้นให้เข้ามาพำนับแบบระยะยาวเลยอยู่ในประเทศเฮานี่นะ
ม โอ้
อืม แล้วก็อันเพิ่นเอิ้นเอิ้นเป็นภาษาอังกฤษว่า Long Term Resident Visa จังซี้
อืม
เออ หรือว่าย่อก็คือ แอล ที อาร์ Visa หั้นนะป้านง
อืม
ให้มันครอบคลุม และเพิ่นก็ยืดหยุ่นหลายขึ้น และเพิ่นมีการแบ่งเป็นสี่กลุ่มเด้
เออ
อืม เป็นสี่กลุ่มเป้าหมายหลักค่ะป้านง
มันจั่งใดล่ะครูบี อันสี่กลุ่มเป้าหมายหลักที่ว่านี่มันมีอิหยังแหน่ล่ะจ้า
อันที่ที่ปีจำได้เนาะ กลุ่มแรกเนาะ กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มประชาคมโลกผู้ที่มีความมั่งคั่งสูง ก็คือคนที่มีเงินหลายๆนะป้านง
โอ้
อืม อันกลุ่มที่สองนี้เป็นกลุ่มอันผู้ผู้ที่เพิ่นเกษียณอายุจากต่างประเทศ อืม ซุมนี้เนี่ยก็มีเงินหลาย
อืม
อืม แล้วก็กลุ่มที่สามก็เป็นกลุ่มที่เพิ่นนั้นต้องการมาเฮ็ดงานจากประเทศไทย และสุดท้ายก็คือกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มผู้ที่มีทักษะพิเศษเนาะ
อืม
อืม ก็คือว่าเป็นการปรับหลักเกณฑ์วีซ่าระยะยาวหรือว่า แอล ที อาร์ วีซ่านั่นล่ะ เพื่อที่ว่าเพิ่นสิได้ดึงดูดอันชาวต่างชาตินั่นล่ะป้านง ที่เพิ่นมีศักยภาพสูงสี่กลุ่มเป้าหมายนี่ล่ะค่ะ เป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและก็การลงทุนให้กับประเทศไทยเราได้หลายเลยค่ะ
โอ้ ติ อุ๊ย ดีดีดี ป้าเดะเห็นเขยฝรั่งหมู่บ้านเราหลายคน
อืม
เพิ่นเดะมาเที่ยวมาเยี่ยมมายามบ้านเมืองเรา แต่ละปีนี่ก็หลายเติบเดะ
แม่
มีแต่คนใจดีใจดี
น ๆ ๆ อ
มีคืวามสุขกันหลาย
ม
อยากไปเที่ยวไสก็ได้ไป อยากกินอิหยังก็ได้กิน
อืม
เพราะว่าบ้านเรานี่มีหม้องเที่ยวหลายเดะ
แม่น
ของกินก็แซ่บแซ่บ
ๆๆอืมตำบักหุ่งเนาะ
ผลไม้ก็หลากหลาย เออ เพิ่นสิกินอยู่บ่ล่ะตำบักหุ่ง <laughs>
อืม <chuckles> ก็อย่าใส่บักพริกหลายนะป้านงอืม
เออ หั้นล่ะ คนไทยเราก็ใจดีนำ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ว่าแต่เว้ากันคนละภาษานี่ก็บ่เป็นอุปสรรคเดะ
แม่น แม่น ๆ
เข้าใจกันได้คือเก่า และที่สำคัญเวลาชาวต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราเดะ
อืม
ค่าครองชีพนี่มันบ่ได้สูงคือบ้านเพิ่น เทิงการเดินทางก็สะดวกสบาย
แม่น อื
ทุมื้อนี้เนาะมันบ่ได้มีหยังยากเลยเดะ
ม อืม
ไผมาก็ติดใจบ่อยากเมือ อยากอยู่โดนโดนก็มีหลาย
โอ๊ย สิเว้าสู่ฟัง น้าเขยบีนั้นติดใจเมืองไทยขนาดเด้อ สิบอกให้เด้อ เพิ่นก็บอกว่าอันคนไทยนั้นตาฮัก
อืม
แล้วก็ใจดีนำเด้ป้านง
เออ
เมืองไทยนี่โอ้ยอยู่สบายว่าซั้นเพิ่นว่าอยู่สบายไทยแลนด์ว่าซั้นเพิ่นบอกจั่งซี้เนาะ
อืม เออ
แล้วตอนนี้นั้นเพิ่นก็เกษียณอายุแล้วเดะ อืม คืออำเฮ็ดงานนี้ครบอายุเพิ่นแล้วเกษียณแล้วเนาะ เพิ่นก็อยากมาอยู่เมืองไทยโดนโดนเลยค่ะ
อืม
พอมีการปรับหลักเกณฑ์เรื่องการต่อวีซาให้เพิ่นนั้นอยู่ได้โดนขึ้นนั้น เพิ่นก็เลยโอ้ยถูกใจหลายว่าซั้นเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม เออ ดีดีดี เห็นมีชาวต่างชาติที่เข้ามาเฮ็ดงานในเมืองไทย
อืม
เพิ่นก็ได้รายได้หลายเดะครูบี
อืมแม่น
เออเพิ่นสิกินเพิ่นสิใช้จ่ายในบ้านเราก็ได้สบายสบายเนาะ
ๆ แม
เทิงจ้างแม่บ้าน
่ น ๆ
เทิงจ้างคนขับรถ อู้ย หลายอย่าง เกิดการกระจายรายได้ออกไปอีก
อืม
เฮ็ดให้มีเงินหมุนเวียนในบ้านเราหลายขึ้นนำ
อืม แม่นแม่นแม่นป้านง จากที่ชาวต่างชาติหลายคนเนาะที่เพิ่นมาเฮ็ดงานในประเทศไทยเรานั้น พอเพิ่นมาอยู่ครบกำหนดเดะ เออ แต่ก่อนนั้นต้องไปติดต่อ ตม. หรือว่างู้นออกนอกประเทศไปพู้นน่ะ แล้วค่อยกลับมาใหม่บัดเนี่ย
อืม
พอมีการปรับหลักเกณฑ์เท่านั้นล่ะ เออ ว่าให้สามารถอยู่ได้โดนขึ้น มันก็สิเฮ็ดให้เพิ่นนั้นสะดวกสบายหลายขึ้น แล้วก็ยังเป็นกลุ่มแรงงานในสาขาที่ในประเทศเรานั้นขาดแคลนเด้ป้านง
โอ
เอ้ อ ก็คือว่ากลุ่มนี้นั้นเพิ่นก็ต้องแบบต้องอยากให้เรานั้นได้ช่วยเพิ่นให้เฮ็ดงานได้ดีขึ้นนั่นล่ะ เพิ่นก็สนใจเข้ามาเฮ็ดงานในบ้านเรา
อืม
อืม มันก็เลยส่งผลให้มีเม็ดเงินนั้นเข้ามาในระบบเศรษฐกิจบ้านเราหลายขึ้นเด้ป้านง
โอ้ ติ
แม่น
ป้าฟังจากข่าว มีคนต่างชาติหลายคนก็เข้ามารักษาพยาบาลในประเทศไทยเราหลายขึ้นนำเดะ
อื
เพราะว่าเรามีโรงพยาบาลที่มีคุณภาพ
ม อ๋อ
มีมาตรฐาน ดูแลคนไข้ก็ดี คือไปโรงพยาบาลบ้านเพิ่นจั่งซี้
อืม
ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแพงกว่าบ้านเราแม่นบ่
อืม แม่นแม่นๆแม่นค่ะ
แพงกว่าหลายเท่าโตเลยล่ะ
เป็นตาย้านเนาะ ราคาก็ได้ทางนั้นนะ
แม่น นี่ล่ะเพิ่นก็เลยเข้ามารักษาอยู่โรงพยาบาลในประเทศไทยเรา เราก็มีหลายคนอยู่เหมือนกันเดะว่าที่ว่าป้าเห็นนี่นะ
อืม เป็นผู้ใดล่ะ หือ
ฮ้วยฟังจากข่าวก็มี คุณหมอเว้าให้ฟังก็มีเดะ
อื ม แสดงว่าก็ดีแท้ๆเนาะ แม่นแท้ๆเนาะ อืม การปรับมาตรการแล้วก็หลักเกณฑ์นี่ก็ ก็สิช่วยเฮ็ดให้เพิ่นนั้นตัดสินใจเดะ เพิ่นก็สิเข้ามาใช้บริการในประเทศเทา ไทยเราได้ง่ายขึ้นแม่นบ่ค่ะ
แม่น
แล้วก็เป็นการ อั่น เพิ่มจำนวนคนได้ ได้หลายเพิ่มขึ้นเดะ
เออ
เออ บัดนี้ก็เฮ็ดให้มีเงินเข้ามาประเทศเราก็มีรายได้เข้าประเทศได้หลายขึ้นพร้อมค่ะป้านง
แม่นล่ะครูบี นี่ก็ได้ยินเดะว่าผับ
อืม
บาร์ คาราโอเกะ
อืม
สถานบันเทิง เพิ่นก็สิเปิดให้บริการได้วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้
อ
ในพื้นืที่สีฟ้า
ม
สีเขียว จังหวัดขอนแก่นเรานี่ แต่ว่ามันก็เป็นพื้นที่สีเหลืองอยู่ล่ะเนาะ จั่งว่า
อา
แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวังสูง
อืม
แต่ในส่วนนี้มันสิมีพื้นที่สีฟ้าอยู่
จ้ะ
ในบางพื้นที่เนาะ แต่ว่าบ่ได้ครอบคลุมเบิดทั้งจังหวัด
อ
ที่เพิ่นืสิเปิดให้บริการได้นะ
ม อืม
เห็นทิดแหล่กับคุณปลัดนี่บอกว่าสิออกไปสังเกตการณ์ไปซอมเบิ่งอยู่เดะครูบี
อืม เรื่องแบบนี้เนาะ ถึงปลัดเนาะ อืม ถึงไอ้ทิดแลเนาะ หูไวตาไวขนาด
แม่นรู้ข่าวก่อนหมู่
คักแท้ๆนะสองหนุ่มเนี่ย โอ๊
เออ
ย เพิ่นคือสิอยากไปเปิดหูเปิดตานะ ไปเบิ่งแสงเบิ่งสียามมื้อค่ำมื้อคืนเนาะ อืม แล้วก็ โอ๊ย ก็ตาอยากหัวเดะเนาะ <chuckles> แต่ว่าอันร้านต่างๆนั้นก็อย่าลืมว่าเพิ่นก็ต้องดำเนินการตามมาตรการของกรมควบคุมโรคนำเด้อ
เออ
ต้องป้องกันโควิด สิบเก้า กันอย่างเคร่งครัดนำเด้อป้านงเนาะ
แม่นแม่นแม่น ถ้าเกิดว่าบ่ผ่านมาตรการมาตรฐานพวกนี้เดะ เพิ่นก็เปิดบริการบ่ได้เดะเพื่อความปลอดภัยของซุคนนี่ล่ะ
อืม อื ม
แล้วก็สถานประกอบการนี่สิต้องมีการลงทะเบียน แล้วก็ประเมินเจ้าของนำ ผ่านไทยสต็อปโควิดสองพัด
เออ
เพื่อที่ว่าสิได้
อืม
ขออนุญาตก่อนเปิดบริการ บ่แม่นว่าอยากเปิดก็เปิดได้เลยเดะ
อืม เออ บ่ได้แม่นบ่ ต้องขออนุญาตเนาะ
แม่น มันต้องมีการเฮ็ด
อืม
อั่น ตามปฏิบัติตามมาตรการโควิด Free Setting นำ
อ
เฮ็ดตามมาตรการของกฎหมายเพิ่นกำหนดอย่างเคร่งครัดเดะ
ืม อ
บ่แม่นืว่าอยากเปิดก็เปิด
ม
อยากปิดก็ปิด อยากเอาไผมาเฮ็ดงานก็ได้
อืม
บ่ได้แล้วเดะเดี๋ยวนี้
อือ ๆๆ
เพราะว่าซุมื้อนี้สิมีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจไปประเมินไป อั่น อิหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าไปจับผิดก็ว่าได้ล่ะ
อื
เอ้อเพิ่นสิพิจารณาเลยล่ะว่ามีอิหยังครบบ่
อๆ ๆ อืม
อนุญาตได้บ่
อ
อืม แล้วเพิ่นืก็สิเบิ่งอย่างเคร่งครัดเดะ
ม อืม
ก่อนสิเปิดให้บริการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เปิดได้บ่เกินเที่ยงคืน
โอ
แล้วก็ต้องงดการใช้แก้วร่วมกัน
้ เออ บ่แม่นว่ากินแก้วเดียวกันเดะอืม
เออ บ่แม่นว่า โอ๊ย ประหยัดแก้วกินนำกัน เจ้ากินนำข้อย
เออ
บ่ได้
ของเจ้าของเบิดไปร้อยกินของหมู่ก็บ่ได้เดะแม่นบ่อืม
บ่ได้บ่ได้แม่น มันต้องงดใช้แก้วร่วมกันพนักงานหรือเด็กเสิร์ฟเองก็ต้องใกล้ชิดกับลูกค้าแม่นบ่
อืม แม่
ต้องสวมหน้ากากตลอด
นๆๆ
บ่แม่นว่าสวมแล้วเอามาใส่อยู่คางนี่ก็บ่ได้เดะ
เออๆ
ต้องปิดปากปิดจมูกให้มิดืชิด
อ ม
ใส่หน้ากากให้ถูกต้อง แล้วยังต้องมีการตรวจ เอ ที เค เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นำเดะ
อ
แล้วก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิ
ื ม
ต้องมีแอลกอฮอล์ที่เป็นเจลล้างมือหรือว่าเป็นน้ำก็ได้ แต่ว่าต้องมีไว้ให้ล้างมือนำ
อืม อ
ถ้าเกิดืว่าบ่เฮ็ดตามจั่งซี้
ม
เพิ่นก็สามารถสั่งปิดได้เลยเดะ บ่ได้ขายบ่ได้อิหยังเลยเดะ
อืม อ
ทุกอย่างนี่ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ใช้บริการของประชาชนเราซุคนนี่ล่ะ
ืม อืม ดี ๆ ค่ะ ดี ๆ
ละครสั้นมัจจุราชที่มองบ่เห็นโตมื้อนี้ ผู้แสดงมี กฤษดากร สีหวงศ์วิลาศ โกวิทแซ่ซ้อ ชยชนกจันทวงศ์ สมสมัยกาสา และเพชรรัตน์วังละหา สนิทเสติบันทึกเสียง จิรพงษ์อวิรุธพานิชควบคุมเทคนิค ธิดารัตน์อากรตนควบคุมการผลิต พรพิทักษ์แมนสิริอำนวยการ คุณผู้ฟังสิติดตามรับฟังละครสั้นมัจจุราชที่มองบ่เห็นโต จากชาวคณะมิตรสัมพันธ์ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ